สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ หลักฐานเสาหมุดเกาะบอร์เนียวเป็นของอินโดนีเซียทั้งหมด อินโดนีเซียกำลังเร่งดำเนินการย้ายเมืองหลวงจากกรุงจาการ์ตาที่ตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรา มาที่กรุงนูซันตาราเมืองหลวงแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว เนื่องจากกรุงจาการ์ตามีอัตราการจมน้ำทะเลเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งก็มีข่าวคราวการแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียเป็นประเทศใหม่หรือมารวมกับอินโดนีเซียของรัฐซาราวักและรัฐซาบา ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าสนั่นในโลกโซเชียลของชาวเน็ตอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ เมื่อมีเพจ Facebook ได้แชร์รูปเสาหมุดสลักบนเกาะบอร์เนียวแสดงความเป็นเจ้าของเกาะบอร์เนียวทั้งหมดของอินโดนีเซีย ในเพจ Facebook ก็มีชาวอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นชาวอินโดนีเซียเกาะบอร์เนียวเป็นของอินโดนีเซียทั้งหมดมาตั้งแต่อดีต ชาวฟิลิปปินส์รัฐซาบาเป็นของฟิลิปปินส์มาตั้งแต่อดีตเช่นกัน ชาวรัฐซาราวักและชาวรัฐซาบาต้องประกาศแยกตัวออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียเป็นประเทศใหม่ ในเพจ Facebook ก็มีชาวอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ เสนอแนะให้ประชาชนในรัฐซาราวักและรัฐซาบา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนชาติพันธุ์ชวาเหมือนกับคนอินโดนีเซียอย่างฉันและส่วนน้อยเป็นคนชาติพันธุ์มาลายู ทำประชามติแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ อย่าคิดแค่เสาหมุดสลักจะเอามาอ้างเกาะบอร์เนียวเป็นของอินโดนีเซียทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้ ฉันคนมาเลเซียขอปฏิเสธข้ออ้างนี้เพราะมันไม่สมเหตุสมผล อดีตเป็นของใครไม่รู้แต่ปัจจุบันเป็นของสหพันธรัฐมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ คนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่รวมทั้งฉันไม่เคยยอมรับว่ารัฐซาบาเป็นของสหพันธรัฐมาเลเซีย เสนอแนะให้คนในรัฐซาบาทำประชามติ ว่าจะอยู่กับสหพันธรัฐมาเลเซียต่อไปหรือจะกลับมาอยู่กับฟิลิปปินส์เหมือนเดิม ท่านต่อไปครับ มาเลเซียกับอังกฤษเจ้าอาณานิคมเก่ารวมหัวกันยึดเอารัฐซาราวักและรัฐซาบาไปจากอินโดนีเซีย ทั้งที่มันเป็นของอินโดนีเซียมาตั้งแต่อดีต ในฐานะคนอินโดนีเซียขอบอกว่ามันไม่ผิดถ้าอินโดนีเซียจะเอามันกลับคืนมาเป็นของอินโดนีเซียทั้งหมด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในฐานะคนอินโดนีเซียคนหนึ่งเหมือนกัน สนับสนุนให้รัฐบาลอินโดนีเซียเอารัฐซาราวักและรัฐซาบากลับคืนมาเป็นของอินโดนีเซียเหมือนเดิม จะด้วยวิธีไหนก็ได้หรือจะทำสงครามกับมาเลเซียอีกครั้งก็ได้ ท่านต่อไปครับ ขอถามอินโดนีเซียถ้าเอารัฐสารวักและรัฐซาบากลับคืนไปรวมด้วย แล้วคุณชาติพันธุ์มาลายูที่อยู่ในทั้งสองรัฐนี้จะปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไร หวังว่าจะไม่ใช้กฎหมายภูมิบุตรเหมือนกับสหพันธรัฐมาเลเซียนะ ท่านต่อไปครับ ฝากถึงคนในรัฐสารวักและรัฐซาบา จะอยู่กับสหพันธรัฐมาเลเซียต่อไปเพื่อกินแต่เศษเนื้อติดกระดูกที่เขาโยนให้ หรือจะมาเป็นส่วนหนึ่งของอินโดนีเซียในฐานะจังหวัดเขตปริมณฑลกรุงนูซันตาราเมืองหลวงใหม่ของอินโดนีเซีย ท่านต่อไปครับ เสนอให้รัฐซาบาแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียแล้วมารวมกับฟิลิปปินส์ ขอสัญญาว่าฟิลิปปินส์จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพยากรในรัฐซาบา เหมือนกับสหพันธรัฐมาเลเซียที่สูบเอาไปเกือบจะหมดแล้ว ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนรัฐสารวักขอบอกตรงนี้เลยว่า รัฐสารวักจะต้องแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียแล้วตั้งประเทศใหม่ ขอถามคนรัฐซาบาจะเอาด้วยหรือไม่หรือจะอยู่เฉยๆปล่อยให้รัฐบาลกลางมาขนเอาทรัพยากรไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ขอตอบแทนคนรัฐซาบาส่วนใหญ่ พวกเราก็อยากจะแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียมาตั้งนานแล้ว ถ้ารัฐซาบาสามารถผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยตัวเองเพียงพอต่อการบริโภคภายในพวกเราแยกแน่ ท่านต่อไปครับ ไม่ไหวนะถ้าอินโดนีเซียจะอ้างเอาแบบหน้าด้านๆอย่างนี้ ทำไมไม่รวมเอาหมู่เกาะต่างๆที่อยู่ในทะเลแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียไปด้วยเลยล่ะ ฉันและคนมาเลเซียทั้งประเทศคงไม่ยอมเสียรัฐสารวักและรัฐซาบาแน่นอน ท่านต่อไปครับ อินโดนีเซียถามสุลต่านเชื้อสายฟิลิปปินส์ที่ปกครองรัฐซาบาหรือยัง ว่าเขาอยากไปร่วมกับอินโดนีเซียด้วยหรือไม่ ถ้ารัฐซาบาแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียคงมาร่วมกับฟิลิปปินส์มากกว่ายังไงเลือดก็ข้นกว่าน้ำ ท่านต่อไปครับ ก็ในเมื่อจีนยังอ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อเคลมทะเลจีนใต้ แล้วทำไมอินโดนีเซียจะอ้างเสาหมุดสลักแสดงความเป็นเจ้าของเกาะบอร์เนียวทั้งหมดไม่ได้ อินโดนีเซียไม่ได้อ้างลอยๆแต่มีหลักฐานชัดเจนตามสิทธิ์ ท่านต่อไปครับ รัฐซาบาเป็นส่วนหนึ่งของฟิลิปปินส์มาตั้งแต่อดีต ฉันและคนฟิลิปปินส์ทั้งประเทศเข้าใจว่ารัฐซาบายังเป็นส่วนหนึ่งของเกาะมินดาเนาตอนใต้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมรัฐซาบาจะต้องกลับคืนมาเป็นของฟิลิปปินส์แน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า โดยปัจจุบันนี้รัฐซาบาก็ยังมีสุลต่านปกครองซึ่งเป็นคนเชื้อสายฟิลิปปินส์ ก็ชัดเจนรัฐซาบาเป็นของฟิลิปปินส์มาตั้งแต่อดีต แค่ถูกมาเลเซียกับอังกฤษเจ้านายเก่ารวมหัวกันบีบบังคับสุลต่านให้ไปขึ้นกับสหพันธรัฐมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ ถ้าอินโดนีเซียจะอ้างเอารัฐสารวักกับรัฐซาบาโดยอ้างเสาหมุดสลักในประวัติศาสตร์อย่างนี้ งั้นสหพันธรัฐมาเลเซียก็อ้างเอาประเทศสิงคโปร์และจังหวัดชายแดนใต้ของประเทศไทยได้สิ เพราะก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ แนะนำสหพันธรัฐมาเลเซียควรปล่อยรัฐซาบาออกมารวมกับฟิลิปปินส์จะดีกว่า เพราะตลอดเวลาที่รัฐซาบาอยู่กับสหพันธรัฐมาเลเซีย รัฐบาลกลางสหพันธรัฐมาเลเซียไม่พัฒนามีแต่สูบเอาทรัพยากรอย่างเดียว ท่านต่อไปครับ ดินแดนที่เคยเป็นของอินโดนีเซียยังไงก็ต้องกลับมาเป็นของอินโดนีเซีย ขอร้องมาเลเซียอย่าขวางเพราะมันคงไม่เหมือนอดีต ที่อังกฤษเจ้านายเก่าจะเข้ามาช่วยเพราะตอนนี้อังกฤษก็แย่เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนมาเลเซียแนะนำรัฐบาลกลางมาเลเซีย ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อยับยั้งการแยกตัวออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียของรัฐสลาวักและรัฐซาบา จะด้วยวิธีไหนก็ได้หรือจะใช้กำลังทางการทหารก็ได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แม้ว่ารัฐธรรมนูญสหพันธรัฐมาเลเซียจะมีกฎหมายรองรับการแยกตัว แต่ถ้าปล่อยให้รัฐสลาวักและรัฐซาบาแยกออกไป รัฐบาลกลางสหพันธรัฐมาเลเซียจะขาดรายได้มหาศาลจากทรัพยากรธรรมชาติเช่นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ท่านต่อไปครับ รู้นะที่อินโดนีเซียอยากได้รัฐสลาวักและรัฐซาบาก็เพราะหวังจะเข้าไปกอบโกยทรัพยากรในสองรัฐนี้ คนมาเลเซียทั้งประเทศรวมทั้งฉันด้วยดูออกนะ อินโดนีเซียต้องปล่อยให้สองรัฐนี้อยู่กับสหพันธรัฐมาเลเซียต่อไปไม่อย่างนั้นเจอดีแน่ ท่านต่อไปครับ แนะนำสหพันธรัฐมาเลเซียเมื่อไม่มีความจริงใจที่จะพัฒนาสองรัฐนี้ก็ควรปล่อยให้มาอยู่กับอินโดนีเซีย เพราะอยู่กับสหพันธรัฐมาเลเซียก็เหมือนเป็นลูกนอกไส้ แต่ถ้าอยู่กับอินโดนีเซียจะดูแลเป็นอย่างดีเหมือนไข่ในหิน ท่านต่อไปครับ ยังไงถ้ารัฐซาบาคิดที่จะแยกออกจากสหพันธรัฐมาเลเซียถ้าไม่เป็นประเทศใหม่ ก็ให้มารวมกับฟิลิปปินส์นะ เพราะฟิลิปปินส์จะให้สิทธิ์รัฐซาบาในการบริหารทรัพยากรของตัวเองอย่างเต็มที่ ท่านต่อไปครับ ขอร้องอินโดนีเซียอย่าเปิดแผลเก่าให้มันเป็นประเด็นอีกเลย เรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับสงครามแย่งชิงสองรัฐนี้คนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศไม่อินกับมันแล้ว แต่ถ้าอินโดนีเซียยั่วยุและยุแยงมาเลเซียก็พร้อมเสมอ ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ คิดว่าถ้าจะต้องแตกหักกับมาเลเซียเพื่อแย่งชิงรัฐสลาวักกับรัฐซาบาอีกครั้งอินโดนีเซียก็พร้อมเสมอ และครั้งนี้มันคงจะไม่จบเหมือนเดิม เพราะมาเลเซียคงไม่มีอังกฤษเจ้านายเก่าคอยหนุนหลังช่วยเหลืออีกแล้ว นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ